สวัสดีสวีเดนจ้า มา มื้อนี้ เราไปสำรวจ เมื่อคืนนี้ฝน หนาวค่ะพี่น้อง หนาวหนาว เบิ่งรถอีเหลืองน้อย เต็มเลย ดูบรรยากาศรอบๆจ้ะ หนาวพี่น้อง อันนี้ถือว่าตก ตกยังบ่แรงปานใดจ้ะ เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดตกแรงแถวแถวนี่ แถวแถวถนนนี่จ้ะ ต่อจ้ะ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ตกถนนแถวนี้ขาวไปหมดเลย อันนี้ตอนตื่นตอนเช้ามามันก็เลยแบบว่า นั่นแล้ว ละลายแหน่แล้วจ้ะ เมื่อคืนนี้ขาวเต็มถนน เต็มหมดเลย ไปเราไปสำรวจ หน้าถนน อันนี้ถือว่าตกบ่แรงจ้ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ต้นไม้ เกาะเต็มหนึ่ง อันนี้เขาไอ้ เขาละลายแหน่แล้วจ้ะ เขาบ่ตกขึ้นมาเพิ่มเด้อนี่ มาสำรวจต่อ หนาวเด้อนี่นะ ข้างบ้าน รถคันนั้นคือบ่เปิดไฟ โง่ผี คิดดู ต้นนี่ก็ทนทนได้นี่นะ ดอกไม้ ผู้เฒ่าจัด ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียว ปะมาสำรวจต่อ นี่ถนนเขาเอาเกลือโรยได้จ้านี่ เขาเกลือโรยมันก็เลยบ่ บ่มีหิมะ ส่วนตรงนี้ก็หิมะเต็มจ้ะ เนี่ยถนนมันบ่มีบ่มีหิมะเพราะว่าตอนกลางคืนเวลาไอ้ หิมะลงนะจ๊ะ เขาก็จะมีรถเกลือ โรย บ่ให้ถนนมันลื่น เนี่ย แต่ก่อนบ่รู้จักเนาะ มาอยู่ใหม่ๆอ้าว รถเขาไอ้เขาโรยอิหยังเขาอั่น เขาทำความสะอาดถนนบ่คือเป็นแบบว่าเป็นขาวๆบ่ได้แท้ เขาเอาเกลือโรยบ่ให้ มันลื่นบ่ให้มีเกล็ดน้ำแข็ง เห็นบ่สมัยไอ้ สมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ อัน ตาสมัยเด็กน้อยนั่น ที่เขาขายไอติมไอ้อันแบบรสสุกนั่นแหมผู้ส่วนมากสิมีผู้เฒ่าดอกขาย เออ เป็นหยังคือมีน้ำแข็งมากองอยู่ไอ้ มากองอยู่ข้างถนนน่ะแหม แต่กี้ยังเคยไปเก็บกินนะเด็กน้อยน่ะเด็กน้อยเด็กน้อยอื้อ บ่รู้ว่าว่าสกปรกรึบ่สกปรกสมัยแต่กี้มันยังไอ้ เครื่องทำความเย็นพวกตู้เย็นอิหยังมันบ่ค่อยมีอะนะ เออ เขาเจ้าขายไอติมแล้วแล้วเขาเจ้าสิทำความสะอาดน่ะแหม เขาเจ้าก็ เอาไอ้ น้ำแข็งน่ะมาเทไว้ข้างถนน เออเราเป็นเด็กน้อยเราก็แล่นไป เราดีใจเราเราสิไปเรามักน้ำแข็งนะ ไปเก็บกินไปกอบกินนะอืมมันก็ออกเค็มๆแหมพี่น้อง อืม นั่นล่ะสาเหตุ มันต้น ต้นสน ถ่ายเบิ่งเมื่อคืนนี้ก็สิขาวเต็มหนึ่งแล้วพี่น้อง เนี่ย หม้องออกกำลังกายเพิ่น บ่ได้ทำงานจ้ะ หยุด หยุดเป็นเดือนเลย แต่ว่านอนก็บ่ค่อยหลับเด้พี่น้อง สงสัยร่างกายมัน มัน มันบ่ค่อยได้แบบว่า บ่ค่อยได้ตีงคิงน่ะนะ มันบ่เมื่อยบ่เพลีย มันก็เลย นอนบ่ค่อยหลับ ว่าเป็นนำอากาศเปลี่ยนก็บ่จักพี่น้อง ไปเฮาไปชม บรรยากาศสวยๆ ธรรมชาติ หายใจเอาเต็มปอดเลย นกน้อยก็หากินไป เนี่ย บริเวณรอบ รอบๆบ้านแม่ไอ้หม่องหม่องอยู่แม่ใหญ่นางนี่ล่ะแถวนี้ล่ะ เนี่ยมันก็เป็นที่โล่ง พู้นเห็นหลังคาขาวๆพู้นบ่ นี่จ้ะ พู้นล่ะ ทางบ้านอยู่ทางพู้นล่ะ เนี่ย ข้ามโนนไปนี่ก็แม่น อืม อันนี้มาหาเลาะ หาสำรวจ สำรวจ นี่ทุ่งหญ้าที่ว่า มันย่างออก ออกกำลังกายเส้นเก่านี่ล่ะจ้า เนี่ย เนี่ย คันมีแดดก็จะสวยอยู่ อันนี้มันมีแดด เนี่ย เงียบสงบ อันนี้ก็ไอ้เพื่อนบ้านอีกผู้หนึ่ง ผู้นั้นอยู่กับหมา สองคน บ่มีเมียดอกค่ะนั่น เคยถามเราว่า อันเจ้าสนใจอัน ผู้สาวไทยบ่ว่าซั่น ฉันมีหมู่อยู่เด้ว่ะ เพิ่นว่า อุ๊ย อัน เขามีลูกบ่ล่ะ มีตั่วเนาะ อืม ฉันก็มีลูกคือกัน ฉันก็ มีลูกสองคนแล้วเพิ่นว่า ลูกชาย ขี้คร้านรับผิดชอบ อั่น เว้าเป็นตายากหลายก็อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> เออเฮ้อเฮ้อ ไปเราย่างกลับ หนาว ย่างโดนบ่ได้ มือแข็ง ถ่ายรูปอยู่นี่ก็มือแข็งเลยพี่น้อง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนข้างจับ อ๋อ หญ้า เอา หญ้าเขาเจ้าเอาพลาสติก หุ้มไว้ ก็ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็ง โอบอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ไป ไปต่อ ต้นไม้ไม่ไม่ไม่ตายนะเนี่ย เก่งได้นี่นะ ขอแค่บ่มีใบ เนี่ยต้นนี้สวยๆ ต้นไม้สีขาวเข้าไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์จ้ะ ไปไปต่อ จักหน่อยก็คริสต์มาสแล้ว คันแม่นกลับบ้านกลับประเทศไทยได้แล้วเนาะอยู่ไอ้ ได้ไปหาเลาะกินตำบักหุ่งข้างทางละปานนี้ อันนี้มันมีโควิด ก็ปรับตัวไป ก็อยู่เรือนนี่ล่ะจ้า พี่น้อง พี่น้องป้องปายจ้า ดูแลสุขภาพเด้อผู้อยู่ทางบ้านก็ได้ อยู่ทางนี้ก็ สู้ไปจ้ะ เนี่ย ขนาดต้นไม้หัวนี่เขาเจ้ายังสู้ได้เนาะเพี้ย เห็นไหม เดี๋ยวมื้อใดไอ้มันตกแรงๆสิไปสิไปชิมสิไปชิม ไอ้ชิมหิมะให้เบิ่ง แต่ว่าหาหม้องมันแบบว่าสูงๆสะอาดสะอาดเด้พี่น้อง อันนี้เราอยู่บ้านนอกมันก็สิบ่มีอิหยังดอก เนี่ย ก็สวยดีนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ นกน้อยมันก็หากิน หากินหยังบุนั่นน่ะ มีอาหารกินบ่ อืม ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ หาอยู่หากินไป คนก็หากิน นกก็หากิน พู้นทางเข้าเมืองพู้นจ้ะ ทางเข้าเมือง ตามถนนนี่ก็จะบ่มี หิมะดอก คือจั่งบอกให้ฟังนั่นล่ะพี่น้อง ไปเราย่าง กลับบ้าน เนี่ย แถบเดิมๆนี่แหละ บ่ไปไกลจ้ะ ย่างวนไปอยู่แถวเรือนนี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนไปหม้องใหม่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ